สำหรับใครที่บอกว่าตัวเองเป็นคนมือร้อน ปลูกพืชเท่าไหร่ก็ไม่ได้กินผลผลิต พืชไม่งาม วันนี้อยากให้มารู้จักวิธีการปรับปรุงดินก่อนปลูกหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ที่แม่ใหญ่พาหนูนามาทำก็คือ การหมักดินด้วยมูลวัวค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะใช้เวลาหมักแค่1เดือน เราก็เริ่มปลูกผัก ปลูกพืชผลต่างๆได้เลยนั่นเองค่ะ ขั้นแรกเลยก็ไถดินให้แตกละเอียดก่อนนะคะ ถ้าดินแตกไม่ละเอียดดีพอให้ทำการปั่นอีกรอบนึงค่ะ เมื่อดินแตกละเอียดดีแล้ว ให้เอามูลวัว หรือว่าปุ๋ยคอกของเรามาโรยได้เลยนะคะ ใครมีมูลวัวมูลควายหรือว่ามูลไก่ ก็สามารถนำมาใช้ได้หมดเลยค่ะ มีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะ เมื่อเราโรยจนทั่วแปลงแล้ว ให้เราไถกลบอีกทีนึงนะคะ ให้มูลวัวอยู่ใต้ดิน เพราะว่าถ้าอยู่บนดิน มูลวัวจะไม่เกิดการย่อยสลายนั่นเองค่ะ จะเห็นว่ามีมูลวัวบางส่วนนะคะ ที่รถไถไม่สามารถที่จะกลบให้มิดได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้แรงคน นั่นก็คือแรงของหนูนานั่นเองค่ะ หนูนาก็จะทำการโกยดินขึ้นไปกลบมูลวัว ตรงไหนที่รถไถไม่สามารถกลบได้นะคะ แล้วก็ตกแต่งแปลงดินเพื่อความสะดวกในการรดน้ำและก็คลุมสแลนนั่นเองค่ะ นี้ไปจนสุดแปลงเลยนะคะ แปลงนี้ยาวประมาณ 30 กว่าเมตรค่ะ ซึ่งหนูนาก็ใช้ระยะเวลาทำ2วันนะคะ ถามว่าทำไมทำตั้ง2วันถึงจะเสร็จ เพราะว่าหนูนาไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะคะ ยังต้องมีงานอื่นๆอีกด้วยค่ะ การเกษตรก็จะดีแบบนี้นะคะ ถ้าเราว่างวันไหนตอนไหน เราก็ค่อยมาจัดการทำต่อนั่นเองค่ะ แปลงหมักดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ2เมตร ยาว 30 กว่าเมตรค่ะ ใช้ปุ๋ยคอกหรือว่ามูลวัวไปประมาณ 60-70 กระสอบปุ๋ยนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราใช้ปุ๋ยคอกในปริมาณที่เยอะ เนื่องจากเราหมัก1ครั้ง สามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ หมักแค่ครั้งเดียว แต่เราสามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีเลย ว้าวมากเลยใช่ไหมมูลวัว แล้วก็ตกแต่งแปลงจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แม่ใหญ่ก็จะให้พ่อใหญ่ทำการรดน้ำก่อนไปรอบนึงค่ะ ทำไมต้องรดน้ำก่อน เพราะว่าถ้าคลุมสแลนก่อนนะคะ แม่ใหญ่ก็กลัวว่าเวลาที่พ่อใหญ่รดน้ำพ่อใหญ่จะมองไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ มีใครสงสัยไหมคะว่าทำไมพ่อใหญ่รดดินหมักอยู่ดีๆ แล้วรดออกนอกแปลงแบบนั้น เนื่องจากว่าพ่อใหญ่ปลูกหญ้าแฝกแล้วก็ขี้เหล็ก ไว้เป็นแนวกันชนกันสารเคมีนั่นเองค่ะ เมื่อรดน้ำจนทั่วจนสุดแปลงแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการคลุมสแลนรักษาความชื้นและดินหมัก ไม่จำเป็นจะต้องใช้สแลนเหมือนแม่ใหญ่นะคะ เรามีอุปกรณ์อะไรที่สามารถคลุมแปลงดินได้ ก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ จะเป็นพลาสติก เป็นกระสอบปุ๋ย หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะหาได้เลยนะคะ เราก็เลือกใช้ตามความสะดวกของเรา ขอแค่พรางแสงแดด แล้วก็รักษาความชื้นได้ เท่านั้นก็พอค่ะ และในระหว่างหมักดิน เราควรมาเปิดดูแปลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าวันไหนเปิดดูแล้ว แปลงดินหมักของเราแห้งเกินไป ให้เราทำการรดน้ำให้ 30 วัน เราค่อยมาเปิดแปลงดินนะคะ ถ้าเปิดออกแล้ว แปลงดินหมักของเรายังเปียก อย่าเพิ่งไปไถหรือไปทำอะไรนะคะ รอให้แปลงดินแห้งดีก่อน แล้วก็ค่อยทำการไถพรวน แล้วจึงปลูกได้ค่ะ สาเหตุที่ไม่แนะนำให้ขุดหรือไถตอนดินเปียก เนื่องจากดินจะเป็นก้อนที่ใหญ่มากๆ ไม่ร่วนซุยนั่นเองค่ะ เนื่องจากหนูนายกแปลงดินขึ้นสูงนะคะแม่ใหญ่ก็เลยไม่แน่ใจว่า การที่พ่อใหญ่รดน้ำไปครั้งแรก มันจะชุ่มชื้นทั่วแปลงหรือเปล่า ก็เลยให้พ่อใหญ่ทำการรดน้ำอีกรอบนึงค่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการหมักดินแล้วนะคะ หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่และหนูนาได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ